สวัสดีครับท่านผู้ชมค่ำวันนี้นะครับ เราจะเห็นภาพข้างหน้านี้คือ คุณกาญจนบุญนะครับ ทำการ อบไอน้ำสมุนไพร หรือว่าสุมยานั่นแหละครับ เนื่องจากว่ามีภาวะโควิดระลอกเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย กระจายกันเยอะในเขตแถวนี้นะครับ ก็ต้องหาวิธี ทำความสะอาดโพรงจมูกก่อน ตามหลักการแพทย์ ไทยนะครับ ก็มีสมุนไพรหลายอย่าง อย่างที่เคย ถ่ายคลิปไว้ที่ผ่านมานะครับ เอาละครับนี่ผ่านไปเวลาเกือบ1 นาที ปิดต่อไปนะจ๊ะ สมุนไพรที่ว่านี้จะมีกะเพราทั้งสองนะครับ ใบมะกรูด ข่า ตะไคร้ หัวหอมหอมแดงนะครับหอมแกงนั่นแหละครับ แล้วก็พิเศษมาหน่อยหนึ่งก็ คือหูเสือ นะครับ ซึ่งฤดูนี้มะกรูดหายากก็เลย ไม่ได้ใส่ ครับ
ใส่ใบมันไง
อ๋อเราใส่ใบมะกรูดแทนครับ ความจำอาจจะนั่นไปหน่อย ครับ รอบที่สองครับไหวไหมจ๊ะ ไม่มีคำตอบ รอบที่สามเกิดขึ้น องค์ประกอบที่ว่าเมื่อกี้นะครับก็อย่างเห็นใน กระมังนี้นะครับ อันนี้จะเป็นของผมเองขนาดเล็กๆสำหรับอันใหญ่นี้สำหรับคนตัวใหญ่ครับ <laughs> รอบที่สี่มั้งครับเนี่ย ไม่ยอมหยุดติดใจในกลิ่นนะครับ สูดหายใจลึกๆนะจ๊ะ ครับเดี๋ยวยังขาดอะไรอยู่บางอย่างอาจจะต้องเพิ่มนิดนึง ครับผม โอ้ท่านผู้ชมขออภัยครับเมื่อกี้ ลืมบอกไปว่ามีหัวไพลแล้วก็หัวขมิ้นเพิ่มมาด้วยนะครับ เราก็ถึงคิวผมแล้วผมจะต้อง จัดการตัวผมเองครับ เห็นหน้าไหม <laughs> ถึงเวลาแล้วครับ เติมน้ำก่อนเอาน้ำเยอะไหมแม่
แล้วแต่เลย
แล้วแต่มันคืออะไรอ่ะโอ
แล้วแต่ค้วามพอใจของคนทำนั่นแหละ
เอาละ จะใช้3การเวลา ผมผ้า ได้เวลาครับ สดชื่นยังบอกไม่ถูกครับพี่น้องครับ รอบที่สองแล้วนะ อุ้ย โอ้ รอบที่สองนี่สดชื่นยิ่งกว่าครับ <laughs> อย่ามาใกล้สิเห็นรอยตีนกา <laughs> รอบที่สาม รอบที่สามนะครับ ต้องเอาสัก5 รอบนะ โอ้โหแบบ สุดยอดเลยครับพี่น้อง น้ำมูกกำลังจะไหล มีที่นี่นะครับ ถัดจากนั้นแล้วครับหลังจากที่เรา สุมยาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะต้องมีการเตรียม ชาชงนะครับ ชาชงมะขามป้อมครับผม เป็นสมุนไพรที่มีในสวนนี่แหละครับเราก็จะเตรียมไว้ แล้วก็ดื่มเลยนะครับ
เป่าก่อนเดี๋ยวมันร้อน
<laughs> ใจร้อนไม่ได้ขอบคุณครับเดี๋ยวต้องขออนุญาตเป่าก่อนนะครับแล้วค่อยดื่ม เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจะดื่มแล้วไม่ต้องถ่ายตอนดื่มเนาะขอบคุณและสวัสดีครับ จากตาหวังนะครับ โอเค
ถือแก้วจับหูมันดิ จะได้เห็นสีน้ำขามป้อมมั่ง
สีอัมพันเลยครับ มะขามป้อม สมุนไพรวิตามินซีสูงนะ อินทรีย์ด้วยครับที่นี่ ขอบอก <laughs> ครับท่านผู้ชม ตอนเย็น หลังจากนี้ตอนนี้6 โมงแล้วอีกตอนเย็นก็ ใบฟ้าทลายโจร3 ใบนะครับ ย้ำครับ3 ใบ เสริมฤทธิ์ สร้างภูมิต้านทาน ภาวะ โรคระบาดอย่างนี้นะครับ